สวัสดีครับดูดีการเกษตร ลูกค้ามาจากจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอเมือง มารับเอารุ่น 990 นะครับดีเซล สเปคนะครับ ล้อขอบ 12 ปกติก็จะมีล้อขอบพิเศษก็คือขอบ 16 นะครับ ก็จะใช้งานได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้ 8 เกียร์นะครับ เดินหน้า 4 ถอยหลัง 2 ชุดปั่นอีก 2 ลูกค้าเอาไปใช้ไล่ดาวเรืองนะฮะ จากพิจิตรมาที่ร้านนะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ อยู่ที่ 322 กิโลเดินทางก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเอามาไกลครับ ต้องไปถามลูกค้านะฮะ ทำไมมาเอาไกลจังครับ
ดูรีวิวค่ะ
ดูรีวิวแถวแถวนั้นไม่มีขายเหรอฮะ มีแต่ว่า
ไม่มีค่ะพิจิตรไม่มีค่ะปกติที่มีซื้อมาตัวไปซื้อมาจากอยุธยาค่ะบางปะหัน
ใช่ บางมะหัน
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้ว่าเราก็ไม่เคยใช้เนาะไปซื้อมือสองมาปัญหากันเลยเยอะ
ลูกค้าเคยดูรีวิว แต่ว่าไม่เคยใช้งาน ซื้อเครื่องมือสองไปนะครับ2เครื่อง แต่ว่าไม่จบ ซ่อมแล้วซ่อมอีกแล้วอะไรไม่มีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจมารับที่ร้าน